มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์วันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนี่คือตัวของอมตะนะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่ายังมองขึ้นต่อนะครับให้แนวรับที่ 22 บาท 60 สตางค์แนวรับไปที่ 21 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ 24 บาท แนวต้านไปที่ 24 บาท 60 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของอมตะปิดที่ 23 บาท 60 สตางค์เพิ่มขึ้น 30 สตางค์คิดเป็น 1.29% นะครับส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับนั่นคือตัวของเดลต้านะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าแม่มีลุ้นเด้งเด้งสั้นนะครับเรียกว่าให้แนวรับที่ 870 บาท แนวรับที่ 800 บาทสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ 930 บาท แนวต้านไปที่ 970 บาทนี่ราคาหุ้นของเดลต้าปิดที่ 890 บาท ลดลง 70 บาทคิดเป็น 7.29% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นไม่ว่าจะเป็นตัวของ IG Telegram TikTok นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันศุกร์สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นวันที่ไม่สดใสเท่าไหร่นักนะสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม